What the fuck Oh my god ไป ว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์หลักของช่องไปแล้วล่ะ Homer Homer โอเค โอเคครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้กับผมเข้าไปกับช่องวันเกมนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน game horror ที่มีชื่อว่า Homer Homer ซึ่งเป็นเกมอินดี้ใน EGO ที่ผมไปเจอมาอีกเช่นเคยฮะ ซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวกับ มันมีชื่อว่า simpson นะถ้าใครที่ไม่รู้นะ เป็นแอนิเมชันของฝั่ง ฝั่งตะวันตกแล้วกันเอาแบบกว้างๆดี ซึ่งเป็นเกม ที่เราเนี่ยต้องเข้ามาทำอะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเริ่มมันดีกว่าฮะ กด Tab ว้าว อะไรวะเนี่ย Crispy Burger just got shut down. Homer really angry and just pouring the a bunch of the deep bacon Burger. เมย์เนี่ยตะโกนประมาณสัก5 นาทีได้มั้งอ่ะฮะ ตอนแรกฉันแค่หวังว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าใบประมาณว่าเป็นแบบ report card เหรออ่ะฮะ เกียรติของฉันอะไรประมาณนี้ แต่ฉันไม่รู้สิ มาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ใครพูดอะ ลิซ่าเนี่ยเริ่มสั่นแต่ว่าก็หยุดไปหลังจากนั้นอ่ะฮะฉันควรจะไปเช็คดูนะแต่ว่าห้องของเธอเนี่ยมันล็อกไว้ บางทีน่าจะเป็นอะไรว่าเฮอแซกโฟน What the fuck ถ้าล็อกตัวเองไว้ในห้องแล้วก็ดูไอ้เข้าไปในห้องลิซ่าผ่านกุญแจรูกุญแจเนี่ย ถ้าเห็นโฮเมอร์เนี่ย leave holding a can of อะไรวะเนี่ย gasoline ฮะคืออะไรวะ คืออะไรวะเนี่ย แล้วก็เป็น lighter นะ โอ้ฉันกลัวมากเลยนะ แล้วก็ฉันเป็นห่วงมิกกี้ด้วย ใครจะไปรู้ล่ะฮะ ใครจะไปคิดว่าโฮเมอร์เนี่ย อ๋อ Holy shit ฉันได้ยินเสียงโฮเมอร์เนี่ยโกนอยู่ข้างล่างนั่น ฉันคิดว่าเขาน่าจะหลับไปแล้วนะ คงจริงเลยจากการฆ่ามาเสีย what the fuck ฉันจะออกจากห้องฉันแล้วก็ไปดูแม็กกี้ซะหน่อยแต่จากนั้นเนี่ยก็ออกไปจากที่นี่อือฮึตาเด็กก็ตายไม่ใช่ได้ปลุกเขาขึ้นมาเนี่ย มันควรจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง Holy shit กด C เพื่อ continue Yeah <laughs> กูคือใคร กูคือลูกชายใช่ไหม ลูกชายในเนื้อเรื่อง แล้วตอนนี้คือ โฮเมอร์มันหลับอยู่ กูควรจะไปหาแม็กกี้ คือผมไม่เคยดูซีรีส์ไอ้นี่นะ ไอซีรีส์ simpson แต่ มันก็เป็นซีรีส์เพี้ยนๆซีรีส์เอ้ย กูยังพูด อ๋อ ไอ้ตุ๊กตาวันนี้ห้ามเหยียบ ไม่งั้นนี่โฮเมอร์เนี่ยหักคอกู what the fuck กูยังพูดไม่จบเลย โอ้โห คือตุ๊กตาพวกนี้เราห้ามเหยียบ กูก็ว่าอยู่ เย้ แล้วเสียงกรี๊ดไปอย่างเงี้ยเลยกูตกใจหมด โอ้โห อันนี้คือ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย แม่ <laughs> What the fuck เกือบ ไม่ใช่แม่ อันนี้ใครอ่ะ พี่ชาย แล้วกูเป็นใครวะโอ้ย ดูไฟ โอ้โห เอ้ยเอ้ย อันนี้ห้ามเหยียบ แม่งวางเต็มพื้นเลย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้า อีแม่ โอ้โห หวานจำ นี่ใช่เออ กูระแวงหมดแล้วเนี่ยไอ้ห่า ไหนว่าโฮเมอร์กู โฮมแลนเดอร์ ไม่ใช่ แม็กกี้ แม็กกี้อยู่ไหน กูมาหามึงแล้ว ทุกห้องหรือยังวะเนี่ยเอ้ยจะมันชั้นล่าง อันนี้ปะ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ Don't step a toy หาแม็กกี้แล้วก็ห้ามหยุด ห้ามเหยียบของเล่น เอ๊ะ โอเค แม็กกี้ โอ้ยโอ้โหเกือบ ไอ้เปรตนี่มันอยู่นี่นี่เอง ไอ้สัตว์ฆ่าเสร็จแล้วนอนสบายใจเฉยกูกดเป็นโนเล่นแม่งซะเลย โอ้โหแล้วแม่งดู <laughs> หุ่นแม่งประกอบจากเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค ผมไม่ยุ่งแล้วนะ กูไปละ แม็กกี้ ฮัลโหล อันนี้ปะ โอ้ แล้วผมคือกูจะหามึงเจอยังไงว่าในแม็กกี้คือตัวอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย เออ ไม่เคยดูอ่ะ มีลงกันหรือเปล่า โล โอ้ยวิ่งไงอ๋อนี่ไงกุญแจอ๋อ อ๋อโอ้โหเกือบ ใจจะวาย ต้องไปข้างบนฮะ เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนแล้วกันอะไร โอ้ย กูตกใจจริง What กูเหยียบอะไรเมื่อกี้ เอ้า อ๋อ คือถูกกูจะตายแต่ว่าของที่กูเก็บมามันยังอยู่กับตัวกูเหมือนเดิมเลยเชี่ย ไอสัตว์ Edge of Tomorrow ของกูติดตัวอ้าวนี่อันนี้คือน้องสาว
What's going on up there?
ฮะ Don't get crushed ship to speed ฮะอะไร อะไร อะไรไอ้โฮเมอร์อย่าทำร้ายผมอย่าคุณโฮเมอร์กู
Hey, what's going on up there?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างบนนั้นเหรอ มีอะไรนะอย่าคิดมากโอ้ย <laughs> ดูท่าเดินแม่งดิ มันเข้ามาดิเปรต ไอ้ เฮ้ย ดูเสียงมันหัวเราะกูไปแล้ว แม่งดูงี่เง่าเลยนะแต่มันก็น่ากลัว ไปแล้ว เอ้าโอ้โหรหัสอื่นรหัสอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันคือรหัสอะไรอ่ะ โอเมอร์ ไว้กูไป ไอ้เหี้ย มึงหยุดแล้วมึงหยุดเลย สี่โอเคสี่ แน่ เชี่ยมันต้องหา โอ้กูจะเจอยังไงวะเนี่ยสี่โอเคตัวแรกสี่นะตัวแรกสี่ กูจะหาตัวอย่างไหนอ้าวโอ้โหเห็นอย่างนี้ได้เหรอ โอเคฮะ7อันแรก6ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> 6อ่ะอันสุดท้าย7มันอยู่ไหนวะ คิดว่ากูจะหาหมดโอ้ย ไปแล้วกูไปแล้วเฮ้ย โอ้เสียงแม่งหัวเราะ เอ้าอุ้ยไอ้เด้งหัวกูมา ไปแล้ว สี่ โอ้ยเดี๋ยวกูยังไม่นี่ไง46 46 46โอเคกู นี่แล้วกัน เดี๋ยว โอ้โห กูขอเดาสูงไม่ได้กันนี่กูไม่ไหวแล้ว แล้วผมจะล่อมันยังไงให้มันไปไกลแล้วกูจะได้กดรหัสวะเนี่ย โอเค
911, what's your emergency?
4 6 7
My dad just murdered almost my entire family.
ในวันวีลิปอะครับ
He locked me inside and tried to kill me too, but I was able to escape.
What the fuck
I'm calling from a phone booth near my house. I don't know if my dad knows where I am. Send some help.
Calm down, son. Where are you right now?
742 Evergreen.
Come here, boy!
No, please, Homer.
What's going on? Are you okay, son?
แตกฮะโดนเช็ดจ่อสูตรต่อซีมอสองหอใส่ไข่ โอ้ ไอเกม <laughs> นี้นี่แม่งทำกูหลอนกูจะอ้วกไอ้เหี้ย จบ กูวิ่งเดารหัสตั้งนาน4667แล้วมึงหาอีกอันนึงกูจะเจอ เนี่ยจบแล้ว โดนเซ็ตยอกันทุกราย ไม่จ้าบัง ก็โอเคสำหรับวันนี้เกมของ Homer Homicide กูยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิมมาแหละ ก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูก็ลิงก์ใต้คลิปนะฮะเป็นเกมสั้นใน itch.io ตามเคยนะ ซึ่งแม่งแบบ ไม่มีความน่ากลัวหาเลยคุณดูดิ อีหาแล้ว <laughs> ปั้นโมเดลโคตรขี้เกียจก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันนะฮะ บ๊ายบาย โอ้